บ่ โอ้สบายดีสบายดี นี่ก็ สบายดีครับ สบายดี โอ้โหนี่วันนี้จะเจอนะ มามาที่นี่กับก็คือสภากาชาดลาวบ่ อ๋อ
กาแดง
ครับ
องค์กรกาแดงลาว
อ๋อองค์กรกาแดง ต้นตำรับนะฮะต้นตำรับหลวงพระบางนะครับ
Signature เฮานี่
แม่นแม่นอ๋อน้ำปูครับผมโอ้สุดยอดเลยฮะ
น้ำปู เออน้ำปู signature เฮา
อือหือนี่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  ต้องหลวงพระบางเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
มื้อนี้ขายขายดี
แม่นบ่
แม่
โอ้โหหอบ อของที่จับได้เยอะแยะฮะ สวัสดีครับ สบายดีทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับผม วันนี้เจอกันที่สวนลุมนะวันนี้วันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะฮะ พลาดไม่ได้นะ เขาจัดงาน ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองนะวันที่ยี่สิบสอง วันสุดท้ายนะวันที่ยี่สิบสอง ต้องรีบกันหน่อยนะฮะ งานกาชาด ขาดไปได้ก็คือนี่ฮะ ททท ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะ พาเข้าไปชม ร้านค้านะครับของคนลาวนะ จะมีอยู่ที่ จะมีอยู่ที่ในสวนลุมนะแต่ว่าน่าแปลกใจไหมฮะ ทำไมถึงมีร้านค้าลาว มีที่เดียว นะฮะ ในในโลกนะฮะไม่ไม่มีประเทศอื่นนะครับ งานกาชาดงานใหญ่ของของเมืองไทยนะแต่ว่าให้เกียรติ คนลาวมากฮะ น่าชื่นชมนะฮะ ให้เกียรติคนลาวมากครับ เพราะว่า จากที่ ได้เห็นนะฮะไม่มี ประเทศไหนเข้ามา งานกาชาดในไทยนะฮะเพราะว่า
ประกาศ ประกาศเด็กหายนะคะ
งานกาชาด
เด็กหญิงบุญหภาชุนหวัฒน์น้องพิซซ่าอายุสิบปี
ไทยเชิญลาวเข้าร่วมนะฮะ
เด็กหญิงบุญหภาชุนหวัฒน์น้องพิซซ่าอายุสิบปีหายบริเวณสวนปาล์มในวันนี้นะคะเวลาประมาณ
และ ประเทศไทยก็เคยช่วยเหลือ ประเทศลาวนะ
สิบเก้านาฬิกาหากใครเห็นเด็กหญิง
ใน สภากาชาด ไม่ว่าจะเป็น
บุญยภาชุนหวัฒน์รบกวนติดต่อที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ด่วนค่ะ
การช่วยเหลือสายตาของ ผู้ที่
ประกาศเด็กหายนะคะเด็กหญิงบุญหภาชุนหวัฒน์น้องพิซซ่าอายุสิบปีเด็กหญิงบุญหภาชุนหวัฒน์น้องพิซซ่าอายุสิบปี
ไม่มีเงินรักษาหรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสนะ รักษาด้อยโอกาสรักษา ไม่ว่าจะฟันไม่ว่าจะสายตานะ
หายบริเวณสวนปาล์มเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาหากใครพบเห็นน้องพิซซ่าเด็กหญิงบุญหภาชุนหวัฒน์
คือคนไทยช่วยเหลือมาตลอดนะ งานกาชาดเนาะ
รบกวนติดต่อที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ด่วนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูครับ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะวันนั้น
ประกาศของหายนะคะกระเป๋าสตางค์คิตตี้สีเหลืองน้ำตาลหูหิ้วของน้องข้าวโพดหายที่บริเวณสวนปาล์มค่ะ ใครพบเห็นสามารถติดต่อที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ได้ด่วนนะคะ
คนเยอะมากครับ
กระเป๋าสตางค์คิตตี้สีเหลืองสีน้ำตาลหูหิ้วของน้องข้าวโพดหายที่บริเวณสวนปาล์มใครพบเห็นสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะมาถึงบูธ ของคนลาวแล้วนะฮะ สภากาชาด องค์การกาแดงแห่งชาติลาวนะฮะโอ้โห ก็คือว่าที่ลาวก็มีนะฮะแสดงว่าเป็นกาชาดจากไทยร่วมกับลาวนะฮะ ลาวร่วมกับไทยไม่ใช่ว่าไทยร่วมกับลาว <laughs> หรือว่ายังไงทุกคนครับก็ คอมเมนต์มาบอกไว้นะบ่าวเราก็ไม่รู้นะเพราะไม่เคยเห็นที่ลาวเนาะ นี่เป็นร้านขายผ้าไหมนะของ จากลาวที่ผลิตมาได้ฮะ นี่นะ ผู้ชมก็ชื่นชอบนะเป็นแบบผ้าไหมฮะ เป็นเนื้ออะไร เนื้อแดดเดียวหรือเปล่า น่าอร่อยมากฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปทักทายกันนะฮะ ส้มตำหลวงพระบาง นี่มามาจากลาวเลยบ่ โอ้สบายดีสบายดี นี่ก็สบายดีครับ สบายดี โอ้โหนี่มาได้เจอนะ มามาที่นี่กับก็คือสภากาชาดลาวบ่อ๋อ
กาแดง
ครับ
องค์กรกาแดงลาว
อ๋อองค์กรกาแดงนะฮะ
สนใจหลวงพระบางบ่จักโคกเนาะ
โอ้น่ากิน
นี่กำลังกำลัง
นี่ครับ ต้นตำรับนะฮะต้นตำรับหลวงพระบางนะครับ
signature เฮานี่
แม่นแม่นอ๋อน้ำปูครับผมโอ้สุดยอดเลยฮะอือหือนี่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 ต้องหลวงพระบางเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
น้ำปู น้ำปู signature เฮา มื้อนี้ขายขายดี
แม่นบ่
แม่ของตอนแรกเต็มนะ
อ๋อ
ขายดี
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็จะเก็บห้านแล้ว
อ่าฝากถึงคนที่คนลาวหลายๆคนที่ไทย
อยู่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 ไทยฝากมา
อ่า ครับ
ถ้าคิดฮอดบ้านให้มานี่อ่า มาซิมเบิงมาซิม
อ่า
อ่า ของของบ้านเฮาเนาะ
แมน
แม่นโดยมามาซิมเบิงว่า ถ้าคิดฮอดบ้านให้มานี่
ครับ
ครับถ้าก็มีมีมีหลายอย่างกาแฟก็มี
ก็คือผู้ใดที่มาเที่ยวนี่ก็คือแวะเข้ามานี่เลย ซุ่มอะอยู่ตรง
อ่ากองอยู่กองอำนวยการค่ะกองอำนวยการ
ช่วงไหนเนาะ กองอำนวยการอ่าเลี้ยวเลี้ยว
ข้างข้างข้างสภากาชาดไทย
อ๋อ มันจะมีป้ายบอกอยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับผมก็มาเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเป็นอ่าซอย พี อี เอ หรือการไฟฟ้าเนาะตรงข้ามการไฟฟ้า ครับผมอ่าจังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีสบายดี
น้ำอะไรครับผม
โอ้โหครับ นี่คือ
อ่าตอนนี้มีหลวงพระบางครับเอาปูเอาปูปลาร้าใช่ไหมครับ
สภา อ่าองค์การกาแดงนะฮะองค์การกาแดงแห่งชาติลาวนะฮะก็คล้ายๆเป็นสภากาชาดไทยนะครับผมถือว่าอบอุ่นนะฮะต้อนรับอบอุ่น
สามสิบเอ็ด
คนลาวที่มาทางนี้ก็คือต้องแวะมาชิมฮะส้มตำหลวงพระบางนะฮะผมสำหรับคลิปนี้บอกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำบายดีสวัสดีครับผม